แม่สุดภูมิใจ ลูกชายซื่อสัตย์ ลูกค้าถูกหวย สิบสอง ล้าน ไปแจ้งความให้ แม้จนแต่ไม่เคยเอาของคนอื่น แม่สุดภูมิใจ ลูกชายซื่อสัตย์ ลูกค้าถูกหวย สิบสอง ล้าน อาสาไปแจ้งความให้ ไม่เคยคิดเก็บไว้เอง เผยทำมาตลอด ดีใจแม้บ้านจน แต่ไม่เคยคิดเอาของคนอื่นจากกรณี เฟซบุ๊กเพจ สุรินทร์ดีดี เปิดเผยเรื่องราวของนายวิชาญ สังสีแก้ว อายุ สี่สิบเอ็ด ปี พ่อค้าลอตเตอรี่ ชาวอำเภอประโคนชัย จังหวัดบุรีรัมย์ ที่ไปลงบันทึกประจำวัน หลังลูกค้าชาวจังหวัดสุรินทร์ ซึ่งทำงานอยู่ต่างประเทศ สั่งจองลอตเตอรี่ไว้ ปรากฏว่าถูกรางวัลที่หนึ่ง จำนวนสองใบ ซึ่งตัวพ่อค้าเองสามารถจะเอาไปขึ้นเงินก็ได้แต่ไม่ทำ ทำให้ได้รับเสียงชื่นชมถึงความซื่อสัตย์ ล่าสุดวันที่ สอง กุมภาพันธ์ หกสี่ ผู้สื่อข่าวได้เดินทางลงพื้นที่ไปยังบ้านของพ่อค้าหวยรายดังกล่าว ก็พบกับนางหยาดฟ้าสังสีแก้ว อายุ ห้าสิบเก้า ปี แม่ของนายวิชาญ ซึ่งได้รับการเปิดเผยว่าลูกชายมีภรรยาอยู่จังหวัดสุรินทร์ ปกติทำงานรับจ้างทั่วไปอยู่จังหวัดภูเก็ต หลังจากมีการโรคโควิดระบาด ลูกชายได้กลับมาอยู่บ้าน และหันมาขายลอตเตอรี่ โดยเพิ่งจะขายได้ประมาณ สาม เดือนที่ผ่านมา ซึ่งลูกชายจะขายแบบออนไลน์และเดินขาย เมื่อมีคนถูกรางวัล ลูกชายมักจะอาสาไปขึ้นเงินให้ แล้วโอนไปตามหมายเลขบัญชีของลูกค้า แต่ครั้งนี้มีคนไทยในประเทศอิตาลีถูกรางวัล สิบสอง ล้าน ลูกชายจึงอาสาไปขึ้นเงินให้ แล้วจะโอนเงินไปตามช่องทางที่ถูกกำหนดมา ส่วนตัวรู้สึกดีใจและชื่นชมลูกชายที่ทำตามที่แม่เคยสอนว่าซื่อกินไม่หมดคดกินไม่นาน ตอนนี้ลูกชายนำสลากไปขึ้นเงินที่กองสลากแล้วจะได้นัดกับคนถูกรางวัลว่าจะส่งเงินให้ทางไหน ส่วนตัวดีใจที่ลูกทำได้ ถึงแม้ครอบครัวจะยากจนหาเช้ากินค่ำก็ตาม แต่ไม่คิดจะเอาของคนอื่นที่ไม่ใช่ของตัวเอง ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด